ในบึงหนองน้ำแห่งหนึ่ง มีฤาษีตนหนึ่ง ได้พบเจอเด็กน้อยอยู่บนดอกบัว แล้วก็ได้นำมาเลี้ยง ซึ่ง มีเจ้าเมืองพานหรือว่าท้าวกงพานเนี่ย ผ่านมาเจอพอดี ก็เลย ขอเด็กคนนั้นมาเลี้ยง ซึ่งตั้งชื่อว่านางอุสา ต่อมานางอุสาได้โตขึ้นเป็นสาว แล้วก็มีกลิ่นตัวที่หอมมาก แล้วก็ มีหนุ่มมาจีบค่อนข้าง หลายคน แต่ท้าวกงพานก็ไม่ยอมให้ใครได้ง่าย จึงให้นางอุสาขึ้นไปอยู่บนหอ แล้วก็เวลาว่างเล่าเรียนวิชากับพระฤาษีจันทา ครับ มีอยู่มาวันหนึ่งนางอุสาเนี่ยได้ไปเล่นน้ำไปอาบน้ำที่ ลำธารแห่งหนึ่ง ได้เก็บดอกไม้ มาร้อยมาลัย ทำเป็นรูปหงส์ แล้วก็อธิษฐานว่า หากใครได้ดอกมาลัยนี้ จะเป็นคู่ครองของนาง แล้วก็ลอยมาลัยนี้ไปตามน้ำ แต่ปรากฏว่ามีลูกชายเจ้าเมืองประโคเวียงงัว หรือว่าเมืองหนองคายปัจจุบันได้เก็บดอก มาลัยนี้ได้ แล้วก็ สืบทราบว่านี่เป็นของนางอุสา ก็เลยเดินทางตามหานางอุสาโดยการขี่ม้า มาเมืองพาน ทั้งสอง ก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ทำให้ ท้าวกงพานเนี่ยไม่พอใจ นะครับ ซึ่ง ท้าวกงพานเนี่ยรู้ว่า ท้าวบารสเนี่ยเป็นลูกชายของเจ้าเมืองประโค จึงไม่กล้าทำอะไรมากนัก นะครับ ก็เลย ออกอุบายให้มีการ สร้างวัดขึ้นมานะครับ สร้างวัดแข่งกัน แต่ว่า ต้องสร้างให้เสร็จก่อนที่ดาวเพชรจะขึ้น หรือว่าดาวประกายพฤกษ์ได้ขึ้น ทีมงานหรือว่า แรงงานของท้าวบารสเนี่ยมีน้อยกว่า ท้าวกงพาน ท้าวกงพานเนี่ยมีแรงงานมากกว่า ดังนั้น ท้าวกงพานจะมีโอกาสชนะมากกว่าท้าวบารส ส่วนฝ่ายของท้าวบารสเนี่ยก็เอาอุบายให้มีการจุดเทียน ท้าวบารสเนี่ยก็เลยเอาแสงเทียนเนี่ย ไปไว้บนต้นไม้ยอดไม้บนภูเขาทำให้ ทางฝ่ายของท้าวกงพานเนี่ย คิดว่า อันนั้นคือดาวประกายพฤกษ์ได้ขึ้นแล้วนะครับ ก็เลยพากันหยุดสร้างวัดนะครับ ส่วนฝ่ายของท้าวบารสเนี่ยก็ยังสร้างวัดต่อไป จนสร้างวัดจนเสร็จนะครับ ฝ่ายของท้าวกงพานก็ สร้างวัดไม่เสร็จนะครับทำให้ท้าวกงพานเนี่ยเป็นผู้แพ้นะครับ ท้าวกงพานโดนตัดหัว ส่วนนางอุสาก็ได้ไปอยู่กับท้าวบารสที่เมืองประโค จังหวัดหนองคายปัจจุบันครับ แต่ว่าท้าวบารสเนี่ยก็มี ชายาอยู่แล้วครับมีมเหสีอยู่แล้ว ดังนั้นมเหสีก็เลยไม่พอใจ ครับจึงกลั่นแกล้ง นางอุสาสารพัด นะครับ พอท้าวบารสไม่อยู่แล้วเนี่ยมเหสีของท้าวบารสเนี่ยก็เลยกลั่นแกล้งโดยออกอุบายว่า ท้าวบารสเนี่ย จะออกเดินทางไกลนานนับปี กำลังมีเคราะห์ร้าย พอนางอุสาได้ยินแล้วเนี่ย ก็รู้สึกเศร้าโศกเสียใจมาก เพราะว่าสามีไม่อยู่ ก็เลยกลับไปที่ หอนางอุสาเหมือนเดิมที่เมืองพาน แล้วก็ ตรอมใจตาย พอท้าว บารสรู้ข่าวก็เลยออกตามหานางอุสา โดยกลับมาที่เมืองพานเหมือนเดิม แต่ ไม่ทันแล้ว นางอุสานั้นได้สิ้นลมหายใจแล้วนะครับ ส่วนท้าวบารสก็ ตรอมใจตายตาม นางอุสา ครับนี่ก็เป็นนิทานพื้นบ้าน เชื่อมโยงเกี่ยวกับ นางอุสาหอนางอุสาแห่งนี้ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็น มรดกโลกแล้วครับ ขึ้นยูเนสโกแล้วนะครับ แถวนี้เป็นเมืองโบราณครับที่มนุษย์อาศัยอยู่จริงๆครับ ที่มีคนอยู่ เมื่อก่อนสมัยโบราณนะครับผมอายุราว สามพัน ปีที่แล้วนะครับ ก็ เป็นรูปร่างคล้ายดอกเห็ดนะครับผมเป็นหินที่เกิดจากธรรมชาติแล้วก็มี มนุษย์เนี่ยได้สกัดหินหลบซ่อนนะครับ หลบฝนหลบแดดนะครับผม อ่า มีเสาใบเสมาล้อมรอบ บริเวณที่เป็นดอกเห็ดแบบนี้นะครับจะมีเสาใบเสมาล้อมรอบค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นพิธีกรรมทางศาสนาสมัยก่อนนะครับผม ซึ่งอันนี้ อาจจะเป็น ศาสนาพุทธนะครับ นะครับ มีภาพวาดเขียนสีต่างๆครับนี่ภาพสีสมัยก่อนก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าถ้าเป็นสีสมัยนี้อาจจะลอกไปนานแล้วนะครับผมอาจจะหลุดลอกไปแล้วเพราะว่า สีสมัยก่อนเนี่ยทำ เก่งมากนะครับ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ค่อนข้าง น่าสนใจมากๆครับซึ่งตอนนี้มี นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามากันเยอะเลยนะครับ หอนางอุสาบ้านเรา นะครับผมอยู่ที่บ้านติ้วครับตำบลเมืองพาน อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ นะครับภาพวาดภาพสีก็มีเหมือนกันครับนี่ก็จะเป็นรูปวัวครับนี่ครับรูปวัวก็ยังเหมือนเดิมครับภาพสีตั้งแต่ สามพัน ปีที่แล้วครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นะครับถ้าเป็นสีสมัยนี้อาจจะหลุดลอกไปแล้วครับนะครับ นะครับภาพยังคงเหมือนเดิมนะครับภาพสีภาพคนภาพวัวนะครับก็ มีให้เห็นอยู่อันนี้เป็นบ่อน้ำนางอุสาครับ ซึ่งน้ำไม่เคยแห้งครับนี่ครับก็ยังเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากกันไว้เพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ